หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจัดกิจกรรมกำลังพลจิตอาสากำจัดผักตบชวา พัฒนาแหล่งน้ำในแม่น้ำลพบุรีกักเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและใช้ในการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนสส.จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจจากกรมรบพิเศษที่3รักษาพระองค์รพส3รอค่ายเอราวัณและกองพันทหารที่35หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษส35นสส.รวมกว่า40นายร่วมกับส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีดำเนินกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำโดยการผนึกกำลังร่วมกันกำจัดผักตบชวาบนผิวน้ำที่ลอยเป็นแพหนาแน่นในแม่น้ำลพบุรีและไหลมารวมตัวกันกับติดกับสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีบริเวณด้านหลังวัดโพแก้วตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีทำให้เป็นอุปสรรคในการไหลของน้ำระหว่างหมู่ที่1หมู่ที่2และหมู่ที่3ตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเพื่อเป็นการเปิดทางระบายน้ำให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกและยังเป็นการดูแลรักษาความสะอาดแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคสำหรับประชาชนและสามารถเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรในช่วงฤดูแล้งทั้งนี้เพื่อเป็นแบบอย่างของการแสดงออกซึ่งความ จงรักสามัคคีรู้รักสามัคคีตลอดจนเพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในการทำความดีมีจิตสาธารณะในการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนในพื้นที่โดยไม่หวังผลตอบแทนอีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานทหารและประชาชนในพื้นที่อีกด้วย